สวัสดีครับ พบกับผมก๊อต ปัญจอากาศเอกนิตินัยเจริญ ติวเตอร์ออนไลน์ ปกติแล้วจันทร์ถึงศุกร์ผมทำงานราชการ แต่ว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ ผมสอนพิเศษในสถาบันกวดวิชาแห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมมีเทคนิคและวิธีการอ่านหนังสืออย่างไรให้ได้บรรจุในรอบนี้ ข้อแรกเลย เราต้องเลิกเที่ยว เลิกดื่ม เลิกสร้างบรรยากาศที่ไม่ใช่บรรยากาศในการอ่านหนังสือ เลิกเมาส์มอยโทรศัพท์ดึกๆนานๆ และก็ที่สำคัญตัดทุกอย่างออกไปปลีกวิเวกได้ยิ่งดีทำอย่างนี้ขอเวลาแค่เดือนเดียวนะครับ ตัดสินใจให้เด็ดขาดว่าเราจะทำเพื่อตัวเอง บอกเพื่อน พ่อ แม่ แฟน หรือกิ๊กใครก็ช่างนะครับ บอกทุกคนว่าอย่ารบกวนในช่วงนี้ ขอเวลาแค่เดือนเดียว ในการเปลี่ยนชีวิตกำหนดชีวิตกำหนดอนาคตตัวเอง อย่าท้อถ้าใครท้อไม่มีไฟ ให้หลับตาลองนึกถึงภาพของตัวเอง ในการใส่ชุดเครื่องแบบสีขาว ใส่ชุดข้าราชการสีกากี ลองหลับตา นึกดู แล้วจะมีไฟมีพลังในการอ่านหนังสือขึ้นมาครับ อ่านหนังสือกี่ชั่วโมงดี และอ่านช่วงไหนถึงจะดีที่สุด เป็นคำถามยอดฮิตนะครับ นั่นก็คืออย่างน้อยให้เราอ่านวันละเฉลี่ยแล้วไม่ต่ำกว่า 3-4 ชั่วโมง และช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เหมาะสมในการอ่านหนังสือนั่นก็คือช่วงเช้า มันเป็นช่วงที่เงียบ และก็เหมาะแก่การอ่านหนังสือ เพราะว่าในตอนกลางคืนเราได้นอนหลับพักผ่อน สมองของเราได้ผ่อนคลาย มีการจัดระเบียบเรียบร้อย เหมาะแก่การรับข้อมูลใหม่ๆ แต่ถ้าใครไม่สะดวกในช่วงเช้า ในช่วงเย็นในตอนกลางคืนก็เงียบสงัดเหมือนกัน แล้วแต่ความถนัด หรือใครบริหารจัดการเวลาได้ดี อ่านทั้งเช้า ทั้งตอนกลางคืนได้ก็จะยิ่งดีมากๆนะครับ เราจะเริ่มอ่านหนังสือจากวิชาใดก่อน แนะนำว่าเริ่มจากวิชาที่เราชอบ วิชาที่เราถนัด และก็ที่สำคัญฝึกทำข้อสอบประกอบกันไปด้วยสำหรับท่านใดที่ไม่มีวินัยเหมือนกับข้อที่แล้ว แนะนำให้พกพาหนังสือไปทุกที่ทุกเวลา ว่างตอนไหนสะดวกตอนไหนหยิบขึ้นมาอ่านได้เลย เพราะว่าเวลาเหลือน้อย เราต้องฉกฉวยเอาเวลาและโอกาสเอาไว้ และที่สำคัญแนะนำอย่าเด็ดขาด อย่านอนอ่านหนังสือ อย่าเปิดเพลง อย่าดูหนัง ในช่วงเวลานี้ขอเวลาแค่เดือนเดียวเท่านั้น ในการพลิกชีวิตของเราทำเพื่ออนาคตของเราเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อครอบครัวของเรานะครับ อ่านทุกวันและอ่านอย่างสม่ำเสมอ นั่นก็คือเวลาที่เราเหลือน้อย เหลือไม่มากเราต้องใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงสุด เริ่มอ่านกันตั้งแต่วันนี้ อย่าผัดวันประกันพรุ่ง ในการอ่านหนังสือนั้นเราควรจัดตารางการอ่าน เพราะว่าสมองเรามีกระบวนการที่เรียกว่าประมวลผล ถ้าเราอ่านหลายวิชาจะทำให้สมองเราประมวลผลช้า ถ้าเราอ่านวันละวิชาหรือว่าวิชาหนึ่งต่อเนื่อง สมองเราจะสามารถประมวลผลให้เราได้อย่างดี และทำให้ระบบการจดจำของเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน จัดตารางอ่านหนังสือให้ชัดเจน เพราะเราวางอนาคตของเราไว้ที่ 1 เดือนนี้เท่านั้น ตะลุยโจทย์ฝึกทำข้อสอบสำหรับการอ่านหนังสือแล้วอาจจะวัดอะไรได้ไม่มาก เพราะฉะนั้นการวัดความรู้ความสามารถของเราที่เราสามารถวัดได้เองก็คือตะลุยโจทย์ฝึกทำข้อสอบ ข้อสอบเก่าหรือว่าโจทย์เก่า เพราะว่าเราจะได้รู้ความบกพร่องจุดที่เราต้องการจะเสริมหรือว่าแก้ไขในส่วนไหน เป็นการชี้วัดตัวเองนะครับ ว่าเราต้องเพิ่มเติมเสริมในส่วนไหนเพื่อให้เราประสบความสำเร็จในรอบนี้ ทบทวนอีกครั้งก่อนวันสอบจริง สำหรับท่านใดที่อ่านหนังสือจบแล้ว และทดลองทำแบบข้อสอบเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลองทบทวนสิ่งที่เราได้อ่านมาอีกครั้ง ส่วนไหนที่เราบกพร่องหรือต้องการแก้ไขให้เราไปเสริมเติมเต็มในช็อตนั้น และบางคนได้จด short note ส่วนที่สำคัญเอาไว้ อันนั้นดีมากให้เรากลับไปอ่านในส่วนนี้ได้เลย เพื่อที่เราจะได้อ่านไม่ต้องอ่านแบบกระจาย จะได้อ่านเฉพาะส่วนที่สำคัญ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือวันที่เราสอบ อย่าพยายามอ่านตะวี่ตะวันในวันนั้น ให้เรามีสมาธิอย่าไปนึกถึงอะไรนะครับทำจิตให้สงบมีสมาธิ แล้วความทรงจำเก่าๆที่เราได้อ่าน มันจะกลับเข้ามา และช่วยให้เรานึกถึงคำตอบได้ครับ และสำหรับบางคนที่ยังไม่สะดวกในการอ่าน หรือว่าเราไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะอ่าน ให้เปิดฟังคลิปเก่าๆที่ผมได้ทำเอาไว้ ท่านสามารถเปิดได้เวลานั่งรถเมล์อาบน้ำกินข้าวทำกิจกรรมอย่างอื่นก็สามารถเปิดฟังได้ และท้ายที่สุดนี้ขออำนวยอวยชัยให้กับว่าที่ข้าราชการท้องถิ่นทุกคนทุกท่าน ประสบความสำเร็จสมหวังดังที่ตั้งใจครับผม